ใครที่กำลังจะสร้างบ้าน วันนี้ปูมี Big Sale จัดหนักลดยิ่งใหญ่ครบรอบ 12 ปี PG Home ดูคลิปนี้ให้จบ ถ้าไม่อยากเสียดายทีหลังค่ะ คุณกำลังเจอปัญหานี้อยู่หรือเปล่า จ่ายค่ามัดจำก่อนดูที่ดิน สุดท้ายไม่ได้สร้าง เสียค่ามัดจำฟรีนะคะ เสียค่าออกแบบบ้านที่งอกออกมาจากค่าก่อสร้างบ้าน แพงไปอีกทำสัญญาทั้งที่ไม่รู้ว่าราคาบ้านจะเน็ตที่เท่าไหร่ บานปลายเห็นค่ะ โฆษณาว่าคุณภาพดี มีวิศวกร แต่ก็ไม่รู้ว่าที่มีนั้น บ้านเราจะได้รับการตรวจบ้านอย่างถูกวิธีจริงไหม คุยกับช่างไม่รู้เรื่อง งานงอก งานผิด แก้ไม่จบ เปลืองเงิน เสียเวลาไปอีก กลัวช่างลดสเปค ทั้งคุณภาพงาน ทั้งวัสดุ จะตรวจเองคุมเอง เราก็ไม่รู้อยู่ดี ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับการสร้างบ้าน อยากแชร์ อยากถาม คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ถ้าปูตอบได้ ปูจะตอบทุกคอมเมนต์เลยค่ะ แล้วอย่าลืมกดใจเป็นกำลังใจให้ปูด้วยนะคะ ถ้าเห็นคลิปนี้เป็นประโยชน์ ช่วยกดแชร์ กดบันทึกไว้ได้เลยค่ะ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปค่ะ ถ้าคุณสร้างบ้านกับ PG Home PG Home เปิดบริการมาเข้าปีที่ 12 แล้วนะคะ ก่อตั้งขึ้นโดยวิศวกรที่เขาเจอปัญหาแบบนี้มาเยอะมากค่ะ แล้วเขาคิดว่ามันไม่แฟร์เลย เพราะมันคือธุรกิจ แต่ที่ PG Home ไม่เหมือนนะคะ เราเปิดมาด้วยแนวคิดว่าอยากสร้างบ้านที่ดี มีคุณภาพ มีความจริงใจให้กัน เหมือนสร้างบ้านให้เพื่อนทุกๆหลังเลยค่ะ จริงๆแล้วเราคิดว่าทุกคนทำงานก็ต้องมีกำไรอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องโกงค่ะ สร้างบ้านกับ PG Home ดียังไง เจ้าของเป็นวิศวกร บริษัทจดทะเบียนจริง ด้วยทุนจดทะเบียนสูงถึง 5 ล้านบาทค่ะ บริษัทเปิดบริการมาแล้วยาวนานถึง 12 ปี ไม่เคยมีประวัติทิ้งงาน มั่นใจได้เลยค่ะ ดูที่ดิน ทิศลม ทิศแดด วิวทิวทัศน์ ปัญหาต่างๆรอบที่ดิน เราบริการให้ฟรีก่อนวางมัดจำค่ะ มีบริการออกแบบบ้าน ปรับแก้แบบให้ฟรี โดยสถาปนิกมืออาชีพ จำลองการกู้ธนาคารก่อนสร้างจริง กู้ไม่ผ่าน เรายินดีคืนเงิน 100% สัญญาเป็นธรรม ไม่มีจองงาน งานไม่เสร็จมีค่าปรับ รายละเอียดชัดเจน ไม่มีหมกเม็ดค่ะ มีบริการเรื่องบ้านแบบมืออาชีพ confirm ทุกขั้นตอนก่อนทำงานจริง ช่วยเลือกสีทาบ้าน เลือกกระเบื้อง และอื่นๆอีกมากมาย โดยสถาปนิกมืออาชีพค่ะ จ่ายเงินเป็นงวด ไม่เสร็จไม่ต้องจ่าย มีช่างเป็นของตัวเอง งานไม่ดี ทุบได้ ไม่ใช้ผู้รับเหมาช่วง ปัญหาน้อยค่ะ ตรวจงานจริงทุกขั้นตอนทุกหลัง การันตีด้วยการรับประกันโครงสร้างยาวนานถึง 20 ปี มีบริการหลังการขายรวดเร็วไม่ทิ้งลูกค้า และมีบริการอื่นๆอีกมากมาย ลองมาสัมผัสสิคะ รับรองไม่ผิดหวังค่ะ ข่าวดีสำหรับใครที่กำลังจะสร้างบ้าน บริษัท PG Home ฉลองครบรอบ 12 ปี แจกใหญ่แจกจริง แถมเยอะแต่ไม่ลดสเปคค่ะ
นอกจากบริการสุด Exclusive ของบริษัท PG Home ที่ทราบไปแล้วนั้นนะคะ ยิ่งใหญ่กว่านั้นให้สมกับฉลองครบรอบ 12 ปี เรามีโปรแรงๆ จุกๆ เริ่มต้นที่บ้านมูลค่า2.5 ล้านขึ้นไปค่ะ รับไปเลยค่ะ แอร์ 2 เครื่อง เครื่องทำน้ำอุ่น 2 เครื่อง ระบบปั๊มน้ำพร้อมแทงน้ำพร้อมติดตั้งครบจบพร้อมอยู่สำหรับบ้าน2ล้าน5คุ้มมากๆค่ะ และต่อที่ 2 นะคะสำหรับใครที่สร้างบ้านมูลค่า3ล้าน5ขึ้นไปค่ะ พิเศษสุดๆ รับไปเลยแอร์ 3 เครื่อง เครื่องทำน้ำอุ่น 3 เครื่อง และระบบปั๊มน้ำพร้อมแทงน้ำพร้อมติดตั้งครบจบนะคะ และพิเศษสุดๆค่ะ มีระบบกำจัดปลวกใต้บ้านแบบพิเศษแถมให้ด้วยค่ะ และยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ปูมีโปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับลูกค้าที่สร้างบ้านมูลค่า 5 ล้านบาทขึ้นไป รับไปเลยค่ะ แอร์ 5 เครื่อง เครื่องทำน้ำอุ่นมีให้ครบทุกห้องน้ำค่ะ ระบบปั๊มน้ำแทงน้ำพร้อมติดตั้งให้นะคะ ระบบกำจัดปลวกใต้บ้านสุดพิเศษ และยิ่งไปกว่านั้นพิเศษสุดๆ รับไปเลยค่ะผ้าม่านทั้งหลังค่ะ
รีบเลยนะคะ ตั้งแต่วันที่ 19 ถึง 30 เมษายน 2567 นี้เท่านั้น 12 ปี 12 วันเต็มๆ วันอาทิตย์ก็เปิดค่ะ กติกาง่ายๆเพียง สร้างบ้าน2ล้าน5ขึ้นไป และแคปภาพนี้นะคะ เข้ามาหาปูที่บริษัทได้เลยค่ะ Office PG Home ตั้งอยู่ถนนเจดีหักเขางูราชบุรี ตึกสีส้มๆ ตรงข้ามแลคตาซอยเจดีหักราชบุรี หรือสแกน QR Code ตรงนี้ได้เลยค่ะ